เชฟโรเล็ตสีนี้บอกเลยว่าหล่อมากจ้า
จ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องนะสืบมโนกาตลิมาอีกแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ น้องใหม่เลยจ้า
มากับท่ามกลางบรรยากาศอีกแล้วนะคะ
ลมหนาว
ลมหนาวพัดมา
วันนี้แบบ 18 องศา
จริงเหรอแถวบ้านโตนะ
จริง ตื่นสองมา 18 องศา แต่ว่าตอนนี้ 36
36 องศาแล้ว ไม่ก็ยังมีลมอากาศดีอยู่นะคะพ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างจังหวัดจังหวัดใดหนาวหรือยังอากาศเป็นยังไงแน่
จ้ะ จ้ะ
คอมเมนต์เข้ามาทักทายร่วมสนุกกับเราได้นะคะ มาวันนี้มาพบกับรุ่นอะไรจ้า
CHEVROLET COLORADO นะคะ 2.5 LT ปี 2018 เลยจ้า
จ้า ปีใหม่ล่าสุดสีนี่แจ่มมากเลยนะคะ
แมน จ้ะ
แล้วก็ออกรถกับเราสองคนใช้เงินดาวน์เพียงแค่
0 บาทเท่านั้นจ้า
คือเก่าเลยพี่น้อง แต่ว่าต้องเครดิตดีหน่อยนะ
จ้ะ
คะ แล้วก็ที่สำคัญปีนี้จนถึงมิถุนายนปีหน้า เอาไปผ่อนเพียงแค่
1,600 บาทเท่านั้นเลย
โอ้โห ใจดีมากๆโคตรถึงเลยนะคะ
โคตรถึกเลย
แล้วก็โปรยแห้งๆสิเจ้าไปหาจากปลายแดงบ่ได้แล้วนะ เพราะว่า
ไม่มี ศูนย์เชฟปิดไปแล้ว
มันปิดไปแล้ว
ทำการปิดโตลงไปแล้ว
ปิดลงไปแล้ว
แต่ไม่เป็นไรมาหาเรา ว่าแม่ศูนย์เชฟ ว่าแม่เอาแบบศูนย์เชฟมาเปิดใหม่
สาบลาบเลย จ้ะแล้วถามว่าเป็นยัง FC คือมักสื่อแท้
จ้ะ
บ่ยานเรื่องอลอกอะไรบ่
จ้ะ
ไม่ต้องห่วงเลย
จ้ะ
อะไรมีเยอะและบางตัวใช้กับ Isuzu D-Max ได้ด้วยนะคะ
จ้า
แล้วก็รถปีใหม่เจ้ายังมาถึงเดี๋ยวฝากไปถามหาเรื่องอะไรเถอะเอารถไปใช้งานแบบราคาเบาๆก่อน
จ้า
หลังจากนั้นค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
7,600 บาทเท่านั้นเลย
สุดยอด
โคตรถูก
โคตรถึกเลย
ได้รถปีใหม่
จ้ะ
ไม่น้อย
ไม่น้อยด้วย
แล้วก็ราคาย่อมเยา
ราคาย่อมเยาอีกต่างหากนะคะ
อย่าฝ่าเด้อลูกค้าเด้อ
ผ่อนแบบสบายๆเลยผ่อนบางที่นะ
จ้ะ
ราคานี้อาจจะถูกกว่ารถเก๋งด้วยซ้ำ
แมน
จ้ะ แล้วก็มาดูรถเลยมา
มาเบิ่งเราหรอพาเลย
บอร้ายมันบ่เห็นภาพ
เดี๋ยวสิหาว่าห้องตัว
บอร้ายมันบ่เห็นภาพ
มา
เริ่มจากล้อเลย
ล้อเดิมโรงงาน
เดิมโรงงานแท้ๆเลยนะคะ
มันบรอ
มันไม่หล่อ
มันไม่จับ
สำหรับ SCC นี่ต้องจัดล้อแม็กใหม่ยางใหม่ให้เขา
ส่วนมากวัยรุ่นนี่ต้องแบบว่าเอาไปขับมันต้องหล่อนะมันต้องโก้นะ
มันต้องหล่อ ล้อของรถเนี่ยเปรียบเสมือนคิ้วของผู้หญิง มันคือมงกุฎของรถนั่นเอง
มันเห็นภายนอกปุ๊บมันต้องรอเลย
มันต้องรอเลยนะคะ ก็จัดแม็กใหม่ยางใหม่ไปเลยไม่ว่าจะเป็น
T37 RP1 RE30 C28 จ้ะ
ให้ฟรีไปเลย4ลายนะคะส่วน
เลือกมา
ลายอื่นๆก็ทักแชทเข้ามา
ใบพัด ล้อเวลโชกุนทักแชทเข้ามาอันนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะ
จ้ะ
แต่ว่าได้ในราคาถูกเหมือนกัน
ได้ในราคาถูกเหมือน กัน
แต่ว่าอันเนี้ยฟรีไล่เนี่ยฟรี
เออให้ฟรีเลย
ตัวท็อปนะมีไฟตัดหมอกด้วย
จ้ะ
สีเขาไม่ค่อยดีครับจังไหนก็รอนะครับ
หล่อจริง
แมน
คือฟังก์ชันหรือว่าการดีไซน์ของเขาอ่ะแทบจะไม่ได้ต่างจาก Isuzu D-Max เลยต่างกันแค่แบรนด์เท่านั้นแหละ
แมน
มา คันนี้เป็นตัวท็อปนะคะก็จะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยเด้อ
สวยกิบลง จ้ะ จ๋า มาดูข้างใน
ข้อดีของตัวท็อป
เนี่ยมีไฟเลี้ยวข้างตรงกระจก
จ้ะ
โอ้ยคันนี้เลขไมล์น้อยนะนี่ สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะ
รถเดิมๆนะคะ
เลขไมล์ 40,000 โลนะคะรถปี 18 ถือว่าน้อยมากนะ มีจอ Android ให้นะคะวิทยุเครื่องเสียงแบบแอร์ manual เกียร์ Duramax 6 speed แอร์แบ็กให้ 2 ลูกนะคะฝั่งคนนั่งฝั่งคนขับ ค่าราคาสวยๆเลย
จ้ะ กระจกปรับข้าง
กระจกมองข้างเป็นไฟฟ้านะคะกระจกข้างไฟฟ้าปุ่ม central lock หยิบเลยค่ะนี่ สวยงามอยากได้
เชฟอ่ะคุณเลือกแค่ไม่กี่อย่างนะเลือกแค่สีรถกับเลือกว่ารถคันนั้นอ่ะแต่งหรือไม่แต่ง
แมน
ผู้ลางคนมักแต่ง
จ้ะ
ผู้ลางคนมักว่าแต่งแต่เฮาอ่ะมีให้เลือกหลายอยู่แล้วบ่ต้องห่วง
จ้ะ แมน
อ่ะน็อตซอกประตูเดิมนะคะไม่มีแกะไม่มีถอดเลยเด้อ
จ้า ได้ไปนี่โคตรคุ้มเลยนะ
แต่ว่ารถร้านเราอ่ะตอนรีวิวจะไม่ค่อยเห็นความแบบสะอาดหรอก
สะอาด
เพราะว่ามันขายบ่ทัน
เราเอามาให้เห็นก่อนเลยโหลดมาปุ๊บ
จ้ะ ให้เห็นก่อน ครับผม
รีวิวให้ดูเลย
รีวิวปั๊บเลย
ให้เห็นความเดิมบอแมนว่ารถต่ำมาเข้าไปเคลียร์ล่างเซ็ตเรียบร้อย
จ้ะ เอาไปย้อมแมวมาก่อน
แล้วค่อยเอามาขายอันนี้รถมาถึงปุ๊บรีวิวให้ดูก่อนเลย
จ้ะ รีวิวให้ดูเลย
ชนบอกชนไม่ชนบอกไม่ชนแต่ว่าคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอ่ะ
ชนบอกชน จ้า ไม่เคยชนค่ะ จ้ะไป ดูรอบตัวรถดิบางเดิมทั้งคันสีไม่เคยเปลี่ยนมาเลยนะคะ
จาก
แล้วก็
กระบะ liner สวยๆของเชฟโรเลตเลย
ของแท้เลย
ไม่เคยบรรทุกของหนักมานะ
ให้เบิ่งข้างล่างน้ำเอาเห็นบ่ สวยกิบ
จ้ะ ลอนกระบะสวยๆเลย
สวยๆเลย
มีบันได ข้างหลังกันชนหลังให้
จ้ะ บางขั้นเขาก็ใส่ไว้บางขั้นเขาก็ถอด
แต่ว่าถ้าถอดมันจะโบนะ
ใช่
มา นี่ แผ่นเพจเชฟโรเลตนะคะจะอยู่ฝั่งคนนั่งถ้าไม่มีห้ามซื้อขายเด้อไม่ว่าจะซื้อรถกับเราหรือว่าจะซื้อรถร้านอื่นเด้อบ่ซื้อน้ำห้าบ่เป็นหยังค่ะไปเบิ่งรถร้านอื่นกะขั้นถึกใจอยากซื้อรถร้านเขากะเบิ่งให้ดี
ดูให้ดี
แต่ว่าขั้นมาซื้อกับน้องเมยน้องนัทรับประกันเลยถูกต้องตามกฎหมายได้รถเดิมรถดีรถสวยรับประกันให้เลย
จ้ะ ใช่ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องบ่ได้มีโอกาสบางคนบ่มีโอกาสได้มาเบิ่งรถโดยตรงของเจ้าของเอง
จ้ะ
เราก็เลยต้องรีวิวให้ดูแบบชัดเจน
มา
มาดูห้องเครื่อง
จ้ะ
เริ่มจากด้านนี้เลยนะคะคันหน้าเดิมเม็ดอาร์ตเดิมครบ4จุดเลย
ฝากระโปรงไม่มีรอยถอดรอยขยับนะคะเดิมปาดงามค่ะปกติเนี่ยรถเข้ามามันจะถอดฝากระโปรงออกเพราะว่าเหมือนสมมติวัยรุ่นเขาขับมาเขาจะไปถอดใส่
งามแห้ง จ้ะ
ฝากระโปรงเคฟล่าแต่อันนี้ไม่มีรอยถอดรอยแกะนะ
ไม่มี
เดิมหมดร่องแก้มเดิมไอเหมือนที่น้องนัดว่าเลยเดิมกิฟเลย
เดิมๆ คมชัดเจน
คานหน้าเดิมนะคะสติกเกอร์มอกอยู่ครบ
จ้ะ
ฝั่งนี้เดิมนะคะเดิมเบิดฝากระโปรงไม่มีรอยถอดรอยแกะเหมือนกันเครื่อง 2,500 เดิมๆไม่เคยทำอะไรมาบ่เคยจูนกอง remap บ่เคยเห็นอย่างมาเลย
เดิมๆเลย
เหมือนออกศูนย์แต่เลขไมล์แค่ 40,000
แค่40,000ใช้งานประมาณปี2ปี
จ้ะ
เลขไมล์40,000ถือว่าน้อยมากๆนะคะ
จ้า
เจ้าก็ไปใส่เป็น10 ปีพอละเจ้าค่อยจะไปหายี่ห้อใหม่เพราะว่ารถอ่ะประมาณ10 ปีมันก็ควรจะเปลี่ยนคันได้แล้วเพราะว่ามันเสื่อมสภาพตามการใช้งานของเขา
สำหรับแบบคนใส่งานหนักอะเนาะ
แม่นจ้ะมา
CHEVROLET COLORADO นะคะ 2.5 LT เกียร์ดูแม็ก 6 สปีดปี 2018 จ้า
เปิดราคาขายอยู่ที่
395,000 บาทเท่านั้นเลย
โอ้โหราคาย่อมเยามากๆนะคะต้องเชฟเท่านั้นนะพี่น้องนะแล้วก็ออกรถกับเราสองคนใช้เงินดาวเพียงแค่
จ้ะ 0 บาทเหมือนเดิมจ้า
จัดฟรีดาวไปเลยจ้า
จ้า
แล้วก็ที่สำคัญปีนี้จนถึงมิถุนายนปีหน้าเอาไปผ่อนเพียงแค่
1,000 กับอีก600 บาทจ้า
ครับผมแล้วก็หลังจากนั้นค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
7,600 เท่านั้นเด้อ
จ้าแล้วก็โปรโมชั่นดีๆจากเราสองคนนะคะค่าจัดให้
จ้ะ ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีพรบให้จะส่งรถถึงบ้านก่อนออกแทนน้ำมันเครื่อง
ฟรี ฟรีค่ะ ให้ฟรี ฟรี
ถ่ายกองเครื่อง
ฟรี
ถ่ายของเหลวฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคัน
ให้ฟรี ให้ฟรี ฟรีค่ะ
รับประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
W Smart
อีก1 ปีเต็มจ้า
เฮ้ยแจกมอเตอร์ไซค์ฟรี
1 คันไปเลย
เท่านั้นยังไม่พอนะคะแถมบัตรเติมน้ำมันไปอีกมูลค่า
1,000 บาทจ้า
จ้าแล้วก็ใครสนใจอยากจะซื้อจะจองต้องทำยังไงบ้างเอ่ย
ใครที่สนใจอยากซื้อจองนะคะเชฟคันนี้เลย
จ้ะ
สวยๆแบบนี้เลย
สวยๆอย่างนี้เลย
ผู้ใดว่าจะในกระซังมัน
อ่ะ
คอยว่าดีเจ้าเสื้อคอยว่าล่ะคันเจ้าเสื้อคอยเจ้าอยากซื้ออยากจอง
คอยว่าดี มันดี อ่ะ จ้ะ
ทางเพจ Facebook นะคะลิงก์ไลน์น้องเหมยน้องนัดพร้อมด้วยเบอร์โทรนะคะปักหมุดอยู่ด้านบนส่วนช่องทาง YouTube ปักหมุดด้านล่างนะคะกดแสดงเพิ่มเติมกด add ไลน์กดทักกดโทรมาสอบถามมาซื้อมาจองกับเราได้เลยแล้วก็ส่วน FC คนไหนนะคะที่กดไลค์กดแชร์ไปหรือว่าไปแนะนำเพื่อนให้มาซื้อมาจองด้วยได้ก็เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย 3,000 บาทนะคะส่วน
จ้า
FC ท่านไหนที่เข้ามาคอมเมนต์ร่วมสนุกกับเราบ่อยๆเดี๋ยวเราจะแจกเสื้อ FC ส่งไปให้จ้า
หนึ่งตัวเด้อนะคะเชฟโรเล็ตสีเทารวย
ผ่อน 1,600